ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านเลขาศิริวัฒน์ชัยชนะค่ะ สำหรับเสวนาจัดการท่วม-แล้ง อย่างไร ไม่ตืḇตระหนกในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรที่กรุณาสละเวลามาร่วมในวันนี้ก่อนนะคะเริ่มจากทางซ้ายมือของดิฉันนะคะ จากหัวโต๊ะนะคะท่านรองชวลินทร์กิ่งแก้วนะคะรองผู้ว่าการการประปานครหลวงค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ท่านอาจารย์สุรพลปัตตานีค่ะคณะอนุกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางบกค่ะ ลำดับถัดไปค่ะคุณอดิศักดิ์จันทวิชานุวงศ์เป็นตัวแทนลุ่มน้ำภาคกลางค่ะ นี้ท่านก็จะมาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะนี้ลำดับถัดไปค่ะดร.ทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานค่ะ ลำดับถัดไปค่ะคุณเมธีมหายศนันท์ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์อากาศกลางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ทางขวามือของดิฉันนะคะเริ่มจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวัฒนาจิตตลดากรที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท.ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์teekawuth potapiromที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท.ค่ะ และท่านยังเป็นที่ปรึกษาของบอร์ดบริหารในส่วนของความเสี่ยงของการประปานครหลวงด้วยนะคะซึ่งวันนี้ท่านคงได้ให้ข้อมูลในส่วนนั้น สนับสนุนทางท่านรองชวลินด้วยนะคะ ลำดับถัดไปค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สนิทวงศาที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท.ค่ะ สำหรับผู้เข้าร่วมขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดได้ไหมคะ เรียงไปเลยค่ะ
ผมวีรพงษ์ศรีนวกุลนะ บริษัท PP1
ขอบพระคุณค่ะ
ผมเยี่ยมจันทรประสิทธิ์นะครับ เป็น กรรมการของอนุของที่นี่ด้วยแล้วก็ของสภาด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
ผมยุทธนาพัชริวงศ์นะครับ ประธานสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมวสท.
ขอบพระคุณค่ะ
พิสมัยเอี่ยมสกุลรัตน์ค่ะ ที่ปรึกษาคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมค่ะวสท.
ขอบพระคุณค่ะวันนี้คนกันเองทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยจริงๆบรรยากาศเราต้องสบายๆใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องน้ำแล้งเป็นประเด็นอยู่อาจจะเครียดกันไปสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าทุกท่านก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องในวงการนะคะสำหรับประเด็นในวันนี้ก็คงจะต้องเทมาที่เรื่องน้ำแล้งตามที่ได้เรียนเกริ่นไปแล้วนะคะว่าเป็นประเด็น ที่มีการพูดถึงอยู่ทุกวันตอนนี้เลยวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือเราก็คงต้องมาพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันตอนนี้ก่อนว่า ทางกรม